สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการแก้ปุ่ม Cookie Run กันนะครับสำหรับคนที่ประสบปัญหาต้องใช้เมาส์ในการเล่นครับยกตัวอย่างแบบนี้เลยเห็นว่าต้องใช้เมาส์ไม่สามารถกดลูกศรขึ้นลงได้หรือกดตัว L ตัว S ได้นะครับ แบบโดดสไลด์นะครับอ่า stop ก่อน เรามีวิธีแก้ครับไปโหลด Allo Last Two มานะครับเดี๋ยวผมจะให้ใต้ description นะครับ ติดตั้งก่อนอันดับแรกครับ Next install ไปนะครับ ไม่นานครับแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ส่วนตัวใช้ได้ครับ เออของผมได้ครับของคุณจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่าบางคนอาจโหลดไปแล้วแบบมี error อะไรมั่งก็อย่าไปกดหลายรอบ เพราะโปรแกรมนี้มันค่อนข้างที่จะ error เหมือนกันนะอ่ะจะพูดพร่ำทำเพลงเลยกดเข้าโปรแกรมนะครับอ่ามีหญิงสวยสาวน้อยมา <laughs> แอะโอเคครับ ลากตัวนี้นะครับ มาตรงแถบ BlueStacks นะครับ จากนั้นมาที่นี่ครับแล้วก็กรอกชื่อ name Cookie Run ไปนะครับ ไม่ใช่ Cookie Run ธรรมดานะ Line Cookie Run นะครับ ให้เราเข้ามา Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Cookie Run นะครับ Enter หนึ่งรอบเข้าที่นี่ครับ จากนั้นครับ Copy ตรงนี้ครับ Line Cookie นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ Copy ตรงนี้ครับ ตรง ยู อาร์ แอล นะครับ นี่สำคัญนะครับ Copy ตรงตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถึงแค่นี้พอนะ ถ้าเกิดมันมีอักษรอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปก๊อปมาครับ ถึงแค่ เค ไอ อี พอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกบนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะ ผมขอตั้งชื่อผมแล้วกัน AunJoyc นะครับ อ่าก็ให้ดาวเข้าไปนิดนึงครับ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นกดนี่ครับ โอเคนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาอันที่สองนะครับ ติ๊กไป ให้เราคุมแถบไอ้สีฟ้าเนี่ย ตัวตัวกราฟเนี่ย คุมให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งดีๆก่อน ขอตั้งดีๆก่อนอ่าแล้วเราคุมแถบให้หมดเลยนะครับ คุมคุมหมดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราทำการคลิก คลิกขวา ให้เลือกคีย์ที่เราต้องการนะครับ เราต้องใช้ตัว Z หรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมขอใช้สามารถใช้สไลด์ได้ครับ ตรงลูกศรนะแต่มันใช้ขึ้นบนลงไม่ได้นะ ใช้ได้แค่ซ้ายกับขวานะครับ ลูกศรนะ เข้าใจนะ โอเคนะครับ ผมขอใช้ตัว S แล้วกัน S S อ่าตัว S ส่วนตรงนี้เป็นตัว L นะครับ ตัว L จากนั้นครับ กลับมาที่เดิมครับ กดอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หรือเราต้องรีก่อน อันนี้ไม่แน่ใจนะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องทำการรีก่อนนะครับ รีหนึ่งรอบ หรือออกเข้าใหม่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยแต่ผมออกเข้าใหม่ดีกว่า เห็นป่ะ มันก็จะมีบอกว่าคีย์เราตั้งไว้เป็นตัว S อันนี้เป็น L นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ขึ้นหน้านี้นะ ให้เรากดติ๊กตรงนี้แล้วกด อันนี้นะครับ close มันก็เข้าเกมมาก็จะไม่ขึ้นนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เราตั้งไว้ตัว S แล้วตัว L นะครับ เรามาดูกันครับว่าได้หรือไม่ได้ครับ ดูเมาส์ให้ดีนะครับว่าผมจะกดหรือไม่กดนะครับ ก็ไม่น่าจะกดแล้วแหละ <laughs> ผมนี่สอนกวนนะ ก็วางงั้นนะ คุยกับตัวเองเป็นด้วยเว้ย โหลดนานอีกแล้ว เสร็จยังเนี่ยครับ ทำอะไรของมันวะ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ไม่รู้เหมือนกัน อีกนานเลย เสร็จสักทีเถอะ จะได้ไปทำอย่างอื่นต่ออีก หมุนติ้ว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 นะครับ เงาะโลยี่สิบครับ เงาะโลยี่สิบครับ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เงาะอะไรโลยี่สิบวะ บางคนอาจจะงงๆนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราออกนี่ เสียดายมากเลย หัวใจอ่ะ มันเป็นไรแค่ดวงเดียว อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งเว้ยอัน บอกไว้เลย เริ่มเกมครับ แมวน้อยสุดรักของฉันหายไปไหน โดนแม่มดกินไปแล้วครับ เออเรามาดูนะครับ ดูเมาส์ให้ดีนะ เมาส์อยู่นี่นะ เนี่ยนะ จะเอาไว้ข้างนอกเลยอะ ไว้ข้างนอก เอาไว้ข้างนอกมันก็ เออ ไว้เนี่ย เตรียมตัวหนี เออ รีบหนีดีครับ นานมากเลย ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครแล้วคุยกับตัวเองอ่ะ เออตอนนี้จะบ้าตายอ่ะ โอเคเราไปนะแป๊บนึงครับไม่นาน ผมบอกไม่นานทีไรโคตรนานทุกที ก็งี้แหละเวลาเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันก็จะโหลดช้านิดนึง พอเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็ กดเริ่มเกมปุ๊บเข้ามาปั๊บเลย มาสักทีเถอะ มันทำอะไรของมันวะ อ่ามาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เมาส์อยู่นี่นะครับ กด L เห็นว่า เอ้ยไม่ใช่กด S นี่ครับ โดดเป็นไงที่เราตั้งไว้ อ่า เห็นว่าเมาส์ไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ เห็นนะ เมาส์เราไม่ได้กดสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นตาหนึ่งกัน อ่า เห็นนะ ตกลงว่าได้นะครับ ถ้าเกิด คุณลองใช้แล้วมันไม่ได้เกิด error ตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้แล้วอาจจะเกี่ยวที่คอมคุณนะ แต่ของผมใช้ได้นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ อย่าไปกดย้ำโปรแกรมอะไร หลายๆรอบนะไม่งั้นมันจะค้างนะ เพราะผมก็ลองมาแล้วนะครับ มันก็ค้างจริง ผมเชื่อว่าหลายคนต้องถามแน่นอนครับ ว่าโปรแกรม Aura ทู นี่ต้องเปิดตลอดหรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ ให้เรากดปิดไปเลยครับ เพราะเราตั้งค่าเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนปุ่มที่เราสะดวกสบายนะครับเนี่ยตามที่ผมสอนไป ตอนต้นนะครับ อ่า เราปิดไปครับ โปรแกรมมันจะค้างนะครับ เป็นทุกคนนะครับบอกเลย อ่า ไม่ต้องสนใจครับ แล้วเรามาลองเล่นดูนะครับว่า ได้หรือเปล่า เห็นว่าได้เหมือนเดิมครับ เมาส์อยู่กับที่นะ สังเกตนะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ